แล้วตอน Hot Wave Music Award จากใครๆเนี่ยผมก็ประมาณใกล้ๆนี้เลยแค่แต่งชุดนักเรียนตอนนั้นที่มานะคะ
ใช่ใช่ใช่
ครับอืม
พอเริ่มเป็นคนดังแล้วสิคราวนี้
เรียกว่าดังครับประเทศอ่ะล้านตลับนะเออ
อ่าใช่ใช่สาวๆเข้ามาเยอะไหมคะ
ตอนนั้นคือผมมีแฟนตลอด
อ๋อ
ฉะนั้นสาวๆเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องของ เรารู้แหละว่าว่าว่าที่เขาเข้ามาเพราะว่าชื่อเสียง
อืม
อืม
ไม่ได้เข้ามาเพราะว่าแบบชอบผมจริงๆหรอก
เราดูออกขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ไม่รู้สิผมว่ามัน มันดูออกอะ
ถ้าเขาเข้ามาเพราะว่าแบบต้องการอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราทำไงคะ
อ๋อนั้นผมผมเห็นรู้ชัดชัดก็คือชัดเลยถ้าเข้ามาต้องการเรื่องนั้นก็ก็โอเคว่ากัน
แต่ตอนนั้นก็บอกว่าเราก็มีแฟนของเราอยู่
ก็เราก็เจ้าชู้แบบแบบเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่
อืม
สนุกกับการบริหารความเจ้าชู้ของตัวเอง
นี่ปกตินะเวลาแขกมานั่งตรงนี้เราต้องถามกันว่าอ้าวคิดว่าเป็นคนเจ้าชู้ไหมคะอันนี้พูดเอง
นี่พูดเองเลย
พูดเองพูดเองมันมันมันปิดไม่มีหลัก
อืม ชื่อเสียงเงินผู้หญิงแสงสีเสียงทุกอย่าง เหลิงไหม
เหลิงครับ
หลงไหม
หลงครับ
เหลิงยังไงแล้วหลงยังไงฮะ
ตอนนั้นผมรู้สึกว่า เราใส่หัวโขนไว้
อืม
แล้วเราลืมถอดคือแสดงตลอดเวลาเรามันมันช่างใหญ่โตเหลือเกิน
อืม
เราช่างแบบ ช่างประเสริฐมาก
อืมเทพเทพเทพ
จากเทพมนุษย์เทพมากมันก็มาจากมีส่วนด้วยกับคนรอบข้าง
อืม
อืม
ที่คอยส่งเสริม
ค่ะ
อืม
คอยดันบางบางคนก็ดันในทางที่ดีบางคนก็ดันในทางที่ผิด โดน spoil บ้างอะไรอย่างเงี้ยโดนเอาใจอย่างอย่างอย่างมากเกินไปซึ่งเด็กคนนั้นผมว่า
ค่ะ
วุฒิภาวะก็ยังไม่ได้ชาญฉลาดพอที่จะรู้ว่าอะไรควรขนาดไหนอย่างไร
อืม
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่นะตอน
ยี่สิบเองครับยี่สิบยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบโอ้โหยี่สิบยี่สิบเอ็ดนะแล้วดังขนาดนี้
ค่ะ ใช่แล้วคอนเสิร์ตตอนนั้นก็คือแบบโหคอนเสิร์ตเยอะมาก
ปีหนึ่งก็ สามร้อยกว่าโชว์
อืม
เดี๋ยวนะมีสามร้อยหกสิบห้าวันนี่มีสามร้อยกว่าโชว์นี่เฉลี่ยคือทุกวัน
ใช่ สามร้อยกว่าโชว์ ก็ทุกวันครับบางวันมีสองงานอะไรเงี้ยก็ต้องวิ่งไปงานนี้กลางวันก็มาฉีดยาก่อนแล้วไปไปใช่
อ๋อ
ฉีดยาเพื่อ
ฉีดฉีดสเตียรอยด์ครับ
อืม
โอ
ให้มันใช่
้
ทัวร์อีสานยาวเดือนนึงกลับมาหมาเพิ่งซื้อมาหมาโตแล้วใช่จากตัวเล็กหมาโตแล้ว
โถ
ใช่
ค่ะค่ะซึ่งซึ่งจริงๆในตอนนั้นเรามีความรักโดยตลอดไหมคะ
มีตลอดครับ
แล้วขนาด กลับมาอีกทีหมาโตอ่ะ
ครับ
แล้วแฟนนะ
นั่นแหละสิ นี่แหละปัญหา
แล้วยุคนั้นโซเชียลมันไม่ได้แข็งแรงคือไม่ได้กดปุ๊บเห็นหน้านะ
ค่ะ ใช่ใช่
ใช่ครับ
ใช่ไหมมันยังไม่มีนะ
ใช่ครับในในเคสที่ที่ทัวร์เยอะๆเนี่ยหลังจากเลิกคนขอคนแรกไปแล้วคนที่สองที่คบสิบสามปีผมว่าเขาเข้าใจตั้งแต่แรกเพราะเขาเข้ามาตอนที่ผมเป็นศิลปินแล้ว
อื
ดังนั้นเขาเขาจะเข้าใจว่าอ๋อโอเคชีวิตมันเป็นแบบนี้
ม ค่ะ
คือจริงๆแล้วบอกว่าแบงค์เป็นคนรักคนยาก
อืม
ครับ
ทั้งที่เป็นคนเจ้าชู้นะแต่ว่าเป็นคนรักคนยาก
ไม่คุยหลายคน
อืม
ไม่คุยหวานก็คือชัดเจนอันนี้แฟนก็คือแฟน
คุยทีละคน
คุยเป็นคนๆไป
คุยเป็นคนๆไปเมื่อผมจะต้องเสียเวลาและทุ่มเทให้กับใครสักคนผมต้องรักเขาจริงๆไม่ใช่รักแบบแบบ
อืม
อืม
ไม่ใช่รักน้อยๆแต่ว่าก็รักนะไม่ใช่ก็ต้องรัก
อืม
รักเลย
อืมคนเข้ามาหาเราแบบไม่ขาดสายอะไรที่ทำให้เราตัดสินใจว่าเปิดใจแล้วไปเจอกับความรักอีกครั้งหนึ่งได้ในความ busy ขนาดนั้นของเราอะ
วันหนึ่งผมว่าก็อยู่ตามผับแหละสมัยก่อนก็ต้องเที่ยวผับแล้วก็มี
ไปเที่ยวหรือไปทำงาน
ไปเที่ยวไปเที่ยววันนั้นมันหยุดวันนั้นหยุดไปเที่ยวเสร็จ
อืม
ร้องเพลงในผับตอนเที่ยวยังไปเที่ยวในผับอีกเหรอ
ใช่
ไม่เบื่อเลยเนาะอ่าต่อต่อใช่
โอ้ยตอนตอนตอนนั้นไม่มีความเบื่อ ตอนนั้นความมันนี่คือแบบว่าโอ้สนุกมาก
แสงสีแสงสี
ค่ะ
ยี่สิบสามยี่สิบสองยี่สิบสามอะไรประมาณเนี้ย